พร้อมเสียสละ จิตอาสาเราภาคภูมิใจ
มณฑลทหารบกที่ สามสิบหก โดยพันเอกถาวิรัตยังน้อย รองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบหก นำกำลังพลจิตอาสา ร่วมกับโรงพยาบาลค่ายพ่อขุนผาเมือง ชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือน กองพลทหารม้าที่หนึ่ง จิตอาสาภัยพิบัติและหน่วยงานราชการในพื้นที่ ลงพื้นที่ไปเยี่ยมเยียนประชาชนผู้ประสบอุทกภัย ในพื้นที่ตำบลนาป่า และตำบลชอนไพร อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งชาวบ้านในบริเวณนี้ก็เดือดร้อนกันจากภาวะน้ำท่วมขังค่ะ ทั้งหน่วยได้นำสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคนะคะ ทั้งข้าวสารอาหารแห้ง น้ำดื่ม ยารักษาโรค มอบให้กับประชาชนที่ประสบภัย ทั้งที่บริเวณจุดตั้งเต็นท์ที่พักริมถนน และตามบ้านเรือนของประชาชน รวมทั้งหมด สามสิบห้า ครอบครัว เพื่อให้ครอบครัวของผู้ประสบอุทกภัยสามารถนำสิ่งของเหล่านี้ไปใช้ประโยชน์ในการดำรงชีวิตได้ ขณะเดียวกันยังได้สำรวจพื้นที่น้ำท่วมขังค่ะ ในภาพรวมนี้ก็สถานการณ์มีสัญญาณบวก ปริมาณน้ำเริ่มลดลงแล้วแต่ยังคงมีน้ำท่วมขังในบางจุดนะคะ โดยเฉพาะพื้นที่ไร่นาของชาวบ้าน แล้วก็ที่พักอาศัยที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ลุ่ม ซึ่งจะมีการดำเนินการช่วยเหลือฟื้นฟูหลังจากน้ำลดต่อไปค่ะ
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิต